อากาศสวัสดีครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคครับ มาพบมาเจอกันเสาร์ของวันที่เก้านะครับวันพุธที่เก้า มาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิม อาเสาร์นี้นะครับทางแอดวิไลนะครับ ได้ตัวเลขแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน นะครับเป็นแนวทางอเมืองเลยนะครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน ถือว่า ได้มากเป็นครั้งแรกนะครับของอเมืองเลย นะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณอาจารย์นะครับที่ส่งตัวเลข แนวทางมาให้นะครับ ของอเมืองเลย เป็นครั้งแรกนะครับถือว่าเป็นการเปิดตัวเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไล นะครับได้นำเสนอฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน พูดถึงจังหวัดเลยนะครับหรือว่าเมืองเลย ถือว่าเป็นเมืองลอตเตอรี่เลยนะครับเพราะว่า อ่าส่วนใหญ่ นะครับทางจังหวัดเลย นะครับเป็นจะ ขายลอตเตอรี่รัฐบาลไทยนะครับหลายนะครับ ทางจังหวัดเลยนะครับ อามา ขายอยู่แถวบ้านแอดวิไลก็เป็นคนทั้งเมืองเลยนะครับ ออกเมืองเลยครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้ครับงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าแนวทางของเพิ่นเปิดตัวครั้งแรก อาจจะเป็นจังใดเข้ามารอติดตามกันนะครับ มีอยู่แปดชุดนะครับสำหรับชุดจับคู่ของออกเมืองเลยนะครับมีอยู่แปดชุด แนวทางของออกเมืองเลยจะเป็นบนล่างนะครับ จะเป็นบนล่าง เข้ามารอติดตามกัน ครับเสาร์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นเสาร์ วันที่เก่าแล้วนะครับถือว่าไก่ จ่อมอมาแล้วโค้งสุดท้ายเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น ครับช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ นะครับเดี๋ยวแอดวิไลนะครับจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทางนะครับ ของอเมืองเลย เอาครับเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับเอามาเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับของอเมืองเลย เอาวิ่งไปที่ หกกับหนึ่งครับอ่าหกกับหนึ่ง อ่าเอ็ดวิไลก็เคยเว้าเคยบอกกับคุณพ่อคุณแม่นะครับถ้าสำนักใด อ่ามาเปิดตัวใหม่ทางช่องเฮา หนึ่งสองสามงวดติดนี่ให้จับตาเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่ามักสิโศกสิหมานนะครับสองสามงวดติดนะครับเขามาเปิดตัวใหม่ๆนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ นะครับระวังเลยนะครับ วิ่งหกกับหนึ่งนะครับอเมืองเลยนะครับจับคู่ครับอ่าเริ่มจากชุดแรกกันเลย ครับหนึ่งสี่ หนึ่งห้า แนวทางเป็นบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยครับ อ่าหนึ่งสอง หนึ่งสาม ต่อไปครับ หกแปด หกแปดครับ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง ครับมีทั้งหมดทั้งมวลนะครับแปดชุดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลแปดชุด และก็การกลับมาอ่าขออภัยครับการมาเปิดตัวครั้งแรกนะครับอเมืองเลยนะครับเพิ่นจะ วงกลมให้เลยเอาง่ายๆคือมาคลิปเดียวจบ อ่าครับแคปหน้าจอกันแนวทางเป็นบทลางเด้อคุณพ่อคุณแม่ เข้ามาเบิ่งครับชุด วงกลม สำหรับอเมืองเลยนะครับวงกลมให้แค่สองคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ วงกลมให้แค่สองคู่นะครับ ชุดแรกนะครับวงกลมไปที่หนึ่งสี่ ชุดที่สองครับ หกเก้า แค่นี้นะครับวงกลมให้แค่นี้คือสองคู่ ถือว่าสรุปนะครับคลิปเดียวจบนะครับสรุปให้วันที่ สรุป ครับมื้อนี้วันที่เก้านะครับ อ่าคือแอดวิไลบอกนะครับคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมเป็นเด็ดขาด อ่ามักสิเดินดีนะครับสำหรับการเปิดตัวครั้งแรกนะครับ อ่าสรุปวันที่เก้านะครับ อ่าเมษายน หกแปด ของอเมืองเลยสองคู่เน้นๆครับหนึ่งสี่กับหกเก้า นะครับมีทั้งเบิดทั้งมวลนะครับคงเหลือหนึ่งห้า หนึ่งสอง กับหนึ่งสาม หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง สรุปวงกลมให้แค่ อ่าหนึ่งสี่กับหกเก้านะครับอาจังใดก็พิจารณาเอานะครับคุณพ่อคุณแม่ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ที่แอดวิไลได้นำเสนอแต่ละสำนักนะครับมักชอบก็จังตามนะครับ เอาว่าจะเป็นสำนักเก่าแน่ไม่แน่ค่าเข้าปะปนกันไปนะครับคุณพ่อคุณแม่ นะครับเฮามักเข้าสอบ สำนักใดเฮาก็จังตามนะครับ แอดวิไลก็อยากให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภกัน พยายามเสาะแสวงหานะครับตัวเลขมาฝากกัน สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นนักคำนวณนะครับอยากเอาตัวเลขแนวทางครับนำเสนอฝากตอน นะครับ เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรแอดวิไลขึ้นให้หน้าจอนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางแอดวิไลนะครับจะนำเสนอฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เฮา นะครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ ล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ นะครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่านะครับที่ยืนยัดมาโดยตลอด หรือว่า เอฟ ซี ใหม่ นะครับคุณพ่อคุณแม่นักคำนวณใหม่อยากเอาตัวเลขแนวทางนะครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ นะครับ ส่งมาได้แอดวิไลจะนำเสนอ ครับให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณไปอย่างสูงนะครับ อาครับเช้านี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับคือแอดวิไลได้บอกนะครับช่วงสายๆแอดวิไลนะครับ อาจจะติดธุระนะครับเพราะว่างานบุญนะครับก็เลยมาพบมาเจอกันแต่เช้านะครับบุญสามวันเด้อคุณพ่อคุณแม่ เก้าสิบ สิบเอ็ด นะครับก็คงจะ หาเวลามาพบมาเจอกันคุณพ่อคุณแม่ช่วง ดึก หรือว่าช่วงเช้าๆนะครับอาจจะได้มาพบมาเจอกันในเวลาช่วงกลางคืน เป็นสัดส่วนใหญ่ และก็แอดวิไลจะเก็บภาพบรรยากาศในงานมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน นะครับ จากลากันไปคลิปนี้นะครับของอเมืองเลย อยู่ดีไม่แห้งสกๆมันๆร่ำรวยกับการเปิดตัวใหม่ของอเมืองเลย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ